สวัสดีจ้า ยายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมากิน เย็นตาโฟค่ะ มาม่านะคะยายต้มอันเส้นมาม่าใส่อันเป็นอันน้ำมันเกาเหลาค่ะพี่น้องซื้อน้ำเกาเหลาเย็นตาโฟมายายอยากกินมาม่าค่ะยายบ่เอาเส้นที่ร้านนะคะยายก็เลยลวกมาม่าลงไปห่อบักใหญ่ค่ะ มาม่าจัมโบ้เลยนะคะ ลวกผักบุ้งอันสั่งพิเศษเขาเจ้ามานำค่ะ มาม่าจะมากินนั่นเย็นตาโฟ มาม่าเย็นตาโฟค่ะพี่น้องกับยายค่ะ แซ่บแซ่บค่ะเจ้านี่นะคะ เพิ่นขายอยู่หม่องอันแถวพระรามสองเด้อพี่น้องสิบอกให้อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านชิชาค่ะ บอกพิกัดให้พร้อมนะคะไผผ่านไปผ่านมาแถวนั้น อย่าลืมแวะกินแวะซื้อค่ะ ลูกชิ้นเพิ่นนี่แซ่บมากๆเลยค่ะ มามาจ้ามากินนั่นเย็นตาโฟกับยายค่ะพี่น้อง เส้นมาม่าลวกใส่ห่อบักใหญ่ค่ะ ลูกชิ้นเพิ่นก็แซ่บอีหลีค่ะ ผักบุ้งเขาเจ้านี่สิอ่อนงามค่ะ เขาเจ้าลวกนี่สิเขียวกรอบมากเลยค่ะพี่น้องมามาจ้าทุกคนนะคะ มากินเย็นตาโฟนะคะ มาม่าเย็นตาโฟกับยายหนูจ้าค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องหิวนะคะ หิวมาแล้วแซ่บเบิดสุอย่างเลยพี่น้องนะจ๊ะ มาค่ะมามากินมาม่าเย็นตาโฟกับยายหนูจ้านะคะ นี่ละค่ะ เส้นบักใหญ่ค่ะมาม่าเฮาก็ได้นะคะยายลวกแบบบ่ให้อันอันนิ่มเกินไปนะคะ ลวกพอกรุบๆนี่ค่ะ มาใส่เข้าไปนะคะ เป็นเกาเหลาค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีพี่น้องสิบอกให้นะคะ เจ้านี่แซ่บคักแซ่บมาก โฆษณาให้เขาเจ้าก่อนเด้อค่ะ <laughs> คำว่าแซ่บเอามาสู่พี่สู่น้องกินค่ะ มองได้แซ่บยายสิสรรหามาสู่พี่สู่น้องนะคะ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องอันเอามาม่ามาฝากค่ะพี่น้อง มาม่าเย็นตาโฟไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ